สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นี่ก็มาดูทีมงานเรากำลังติดตั้งบังฝุ่นหน้าครับ อันนี้เป็นลูกค้าอยู่เห็นว่าอยู่ขุขันธ์ครับ jo8c นะครับคันนี้ แต่งแนวใส่หมวกครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ กำลังจะใส่บังฝุ่นด้านหน้าครับ เดี๋ยวตัดแบบใหม่ เนื่องจาก เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย คือว่าลากดินเกินไปครับ ต้องแก้ไข ให้ต่ำลง ทีมงานเราก็มีช่างอุ้ยครับ ช่างอุ้ย ช่างแม็ก ช่างพืชครับ ช่างพืช เสียแม็ก น้องเขียวของเราวันนี้จอดอูครับ ส่วน จันเต้ก็ น่าจะใส่สลัก ตัวล็อกสลักนะครับ ของน้องเขียวครับ คันนี้ก็ สีคัสซีก็กำลังเริ่มพ่นครับ คัสซี ประมาณนี้ครับ
ที่เชื่อไปที่เข้าที่ว่า
ฮะ
ไป
นี่กระบอกดำสีเหลือง ช่างเป้ช่างเป้ครับ นี่ นี่พ่นได้นี่ พ่นไหมเกียร์พ่นไหม เกียร์เขาไม่ให้พ่นบ่
ทำตังจนจบ ภาคสาม
เออไปดูไปดูไปดู เนี่ยพ่นกระบอก
ใช้โทรศัพท์แบบที่
หน้าโทรศัพท์ ยีดอลโว
ยา ไม่ดูถูกเลย
ฝาครอบล้อเป็นของนอกครับ นี่
เงาเนาะ ที่สอง
เงาเงาเงา ทุกวันนี้หายากมาก มีแต่ชุดละหมื่นกว่า เนาะซีเบนเพลงไหม
15,000ครับ15,000
ซีเบนบวชวันไหนนี่
11 12
ฮะ
11 12เดือนหน้า
11 12เดือนหน้าเอาหมอลำบ่ มันตรึมอะไร
คนอีสาน
เขาใช้เอาว่าโควิดด้วย
เย้
เอาเล่นไม่ได้
ให้กลัวก็นอนที่บ้านหมดเนาะ
เอา เขาไม่ให้ออกมา
อะไร อ๋อผมก็ดูแต่ครอบครัวผมหนู
อ๋อ นี่เป็นสีเขียวครับ สีเขียว หลายหลังหลังจงอางก็สวยครับ
ดูดัง
ถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับ เงาเงาเลย คันนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันสีดำนะครับ เดี๋ยวใส่ไม้มะฝุ่นหน้ากำลังจะใส่ หลังล้อหน้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะมาเดินระบบไฟแล้วนะครับ คันนี้ไม่นาน น่าจะได้ออก นะครับดูแล้ว
ต้มนาบานบ้านเลือดดำตีผม
นี่ก็ปิดไว้ เดี๋ยวสีจะโดน นะครับ ช่างอุ้ยช่างอุ้ย
มันเดือแค่นี้เอง ก็ได้เอง
ลองวัดดูอะ
ได้เลยจับเรือไปเลย ได้เด็ก ทุกตราก็ได้ไม่
ตลับเม็ดดึงไปหาดูอะดึงเหล็ก
น่ารักเลย ก็ได้เลยนะ
ไม่บังรถนี่เหมือนกับหัวหมอบด้วยได้ดูแล้วไม่ได้ใส่ตัวยกด้วย ว่ายังไงช่างเนาะ วัดดูเอา
ว้าลอยนะคนตรุ่มล้อ
ลงอีกนิดนึง นั่นแหละ
จะซี่เล็ก วัดขึ้นมาอีก50
เดี๋ยวใส่ดินไปมันก็ลอยอีก ตอนนี้ช่างกำลังวิเคราะห์ครับ
ไหนใส่ไหม
เอาไหมเอาไหม อะไรมืออาชีพแล้วด้วยนี่
เฮ้ย บะเริ่มเร็วแต่มอเตอร์
เอา ช่างอุ้ยกับ ช่างเต้เอา ยังไงครับ เสียงก็อาจจะหนวกหูปั๊มลมหน่อยนะครับ
มาเต้
เอาให้ถูกนะครับ
เมย์แหละมันจะเมนเลยจริงมันก็ไม่เมนเลย
<laughs> คันนี้ก็กันชนเลดครับ เกมเลด กระจังหน้า ไปคนละเรื่องเลย เดา หยอกหยอกครับผม มีกระจกนาซาครับเป็นหมวกพับนอกครับคันนี้ หล่ออยู่ครับผม jo8c ตัวนี้ราคาสูงมากครับ แล้วก็เป็นที่จับจองและหายากด้วยครับผม jo8c ส่วนมากเอาไปใส่ในรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยหายากเครื่องเพลงมากครับ jo8c นะครับ กว่าจะเจอช่วงนี้คนเล่นคอมเร็วก็เยอะครับ ลายเราก็ สวยงามครับ จับต้องได้ครับ เงาอยู่นะครับ อูอีสานใต้ดำแต่งครับ 0916588274 ครับผม เช็คระบบ โอ้
มาเก็บไม่ได้ตัวมาเก็บ
อ๋อ
เมื่อไรลืมตามหมดเลย
ฝาครอบล้อ เห็นแต่รอยอย่างนี้นะครับ ชุดวันนี้หลักหมื่นครับ หายากมาก ช่างพืชนี่ลูกค้าที่ไหนกูคันบอก อ๋อช่างพืชไม่รู้ครับขับอย่างเดียว เครื่องแล้วเครื่องนิ่มมากคันนี้ แค่ซีจะใหญ่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับผม ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็จบกับคัน jo8c นะครับ
เร่งแรงๆแล้วอย่าพัก
สวัสดีครับผม